มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปานเทพโพสต์ เผย เริ่มมีคนสารภาพแล้ว มีคนร่วมกระบวนการกว่า สองร้อย คน จากที่นายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์เดินทางไปรับโทรศัพท์มือถือของแตงโมนิดาจากบังแจ็คที่ต่างประเทศ เพื่อนำกลับมาให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปมอบให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และกระทรวงยุติธรรม ใช้ในการเก็บข้อมูลคดีของแตงโม การเสียชีวิตของแตงโมนิดาทำท่าจะกลายเป็นมหากาพย์ในการค้นหาความจริงคล้ายกับคดีที่เคยมีการฆ่าตัวตายของคุณห้างทองเมื่อหลายสิบปีก่อน และสะเทือนถึงความไม่ชัดเจนกระทบถึงการค้นหาความจริงในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ แม้มีคำตัดสินออกมาในเบื้องต้นแล้ว แต่ทว่าสังคมยังไม่จบนะคะ มีความพยายามเข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานรวมถึง พยายามทดลองหรือจำลองเหตุการณ์การตกเรือในหลายรูปแบบเพื่อนำไปสู่ประเด็น เหตุอันควรต้องสงสัยในหลากหลายมิติ ล่าสุดอาจารย์ปานเทพนะคะ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อว่าปานเทพ พัวพงพันธ์ออกมาโพสต์ ระบุข้อความว่า ขบวนการปกปิดคดีมากกว่า สองร้อย คน พนันออนไลน์ นักการเมืองรัฐมนตรีสื่อมวลชน พิธีกรนักแสดงตำรวจ คนบนเรือ คนนอกเรือและคนในกระบวนการยุติธรรม รู้แล้วอย่าบอกใครนะครับ ตอนนี้เริ่มมีคนสารภาพแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ